สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับช่องสาวหวางอีกใจอีกคือเก่าคือเดิมเนาะ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยหรือทางฝั่งลาวหรือทางต่างประเทศ สาวหวางยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวางอีกคือเก่า กะมื้อนี้กะสาวหวางมาบ้านน้องอ้อมอีกพี่น้องเอ้ย มากับสาวกึมเนาะ สาวกึมแล้วก็สาวลาย กับบ่าวเวียงเพิ่นบ่ได้มานำมื้อนี้เนาะ เพิ่นมีธุระเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็มีขนมแหน่เล็กน้อยเนาะ ไปฝากน้องอ้อมเนาะ อากาศมื้อนี้ก็สิครึ้มๆ เนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวหวางสิพาไปหาน้องอ้อมพี่น้องเอ้ย สาวลายพี่น้อง สบายดีเด้อสาวลาย
โดย สบายดี
ไป ข้อยเข้าก่อนเด้อ
โดย
น้องอ้อมเพิ่นสิอยู่เฮือนอยู่บ่เนาะมื้อนี้ พี่น้องเอ้ย สบายดี สบายดีเด้อ สบายดี น้องออน ป้า น้องออนซอยเวียกแม่บ่มื้อนี้ เอาบ่นี่ เอากระเป๋าเลย
เป็นเด็กดีมากเลย
น้องเอื้อยอ้อมไปไสมื้อนี้
เพิ่นไปเอาล้อไปจอด
เอาล้อไปจอด
ไปกับตู้ซิด
อ่ะ ตู้ซิดคือมาแต่เช้าแท้
ไว้ก็ข่อยแท้นี่ บ่ทันแล้วตอนนี้
น้องอ้อมเพิ่นบ่อยู่เนาะ เพิ่นเอายางล้อไปจอดพี่น้องเอ้ย ตู้ซิดพาเพิ่นไปจอดเนาะ พบแต่แม่เพิ่นกับน้องเพิ่นเนาะ มาเบิ่งแม่น้องอ้อมเฮ็ดเทคานเนาะ
ตอนนี้ก็มี FC แล้วนะ ภาคส่วนมากก็มีแต่เชียร์มาหาน้องอ้อม เพราะน้องอ้อมนี่เป็นเด็กขยัน แม่เพิ่นก็ขยัน ก็เลยอยากให้เพิ่นได้เฮือนไวๆ เนาะ ก็พยายามสมทบหลายๆ ภาคส่วนมานี่แหละ บ่เป็นหยัง เพราะว่าเพิ่นฮัก เพิ่นบ่จักน้องอ้อมเนาะ บางคนเพิ่นก็บ่รู้น้องอ้อม แต่เฮาก็สิพยายามหาทุกภาคส่วนแหละมารวมกันเพื่อให้น้องอ้อมมีบ้านเนาะ สานฝันให้น้องอ้อมได้บ้านแหละ เพราะว่าคิดว่าเซาคืนคิดว่ามื้อหนึ่งกะน้องอ้อมก็คือสิฝันเป็นจริง เพราะว่าผู้ใหญ่หลายๆ คนก็ติดตามเบิ่งน้องอ้อม เป็นคนขยันทำงาน
เอื้อยจอยมาซอยเพิ่นบ่
เขาอีโตนไปเรื่อยก็แล้วเนาะแม่น้องอ้อมเนาะ
เอื้อยจอยเพิ่นก็มาซอยน้องอ้อมเนาะพี่น้อง
เพิ่นว่าจะมาขนน้ำใส่น้องอ้อมเนี่ย เพิ่นก็ปีนไป ปีนหน้าปีนหลังก็เมื่อยเลยเนาะ หาบน้ำแน่
แม่กระจกแล้วมาเฮ็ดซอยเพิ่น มาเฮ็ดแต่เช้าพุ้นบ่
บ้านใกล้เฮือนเคียงเนาะ เพิ่นก็มาซอยกันพี่น้อง
มาแล้วว่าตู้ซิดไปแล้วพี่น้อง
เอ้ย มาเบิ่งน้องออนเนาะ
น้องออนสวนปูนพี่น้อง
น้องอ้ำไปไสเด้มื้อนี้น้องออน
น้องออนเก่งอีหลี
บ่น้องออน น้องอ้ำไปไสมื้อนี้ อยู่เทิง เพิ่นเอาน้อง
เฮ็ดแต่น้องออนกำลังสวนดินพี่น้องเอ้ย สวนปูน เจ้าบ่มีเกิบบ่ลูก บ่น้องออน บ่มีรองเท้าบูทนะ ถุงมือเด้ บ่ไปคือซื้อมาหลายอันอยู่มื้อน่ะ ใหญ่ก็ใส่ได้ลูก ใครก็บ่ใส่ได้ลูก ต้องใส่เด้อ
อยู่ได้บ่น้องออน
แม่ตู้ชิดมาก่อน
ซุ่มสร้างนะเขาเจ้าว่าสิมาเฮ็ดอยู่แล้วเจ้า
เพิ่นยังติดลูกติ่งเพื่อนน้องแต่
บ่แล้วบ่น้อง
มาวัดเพิ่นก่อน สิแล่นไปหาเพิ่นมาวัด
วัดให้มัน
ฟังน้องแม่น้องอ้อมเว้าเนาะพี่น้อง
ทุกอย่างให้มันเป๊ะๆ แล้วเฮาสิไปสั่งสังกะสี
ฟังรายละเอียดจากอยากมุงให้มันแล้ว
แม่นๆๆ หาเพิ่นอยู่เดี๋ยวนี้ ป้าพี่น้องก็น้องออนเฮ็ดเวียกใส่นี่ เก่งขนาด
เขาว่าเฮามาเช้ามื้อนี้เนาะ
เช้าขึ้นมาแล้ว
ตู้ซิดกับตู้ร้อนยังมาแต่เช้า
ให้โหดน้องอ้ำเอาตีนเลยเนาะ ปานบ่ได้ใส่เกิบตุกเลย
โอ้ย จะต้องใส่ด้วยลูกเด้อ อย่ามันกัดเด้อ เก่งๆ เด็กดีเด้นี่ เจ้าไหน เจ้าไหนอะ
เอาคนตีมันแม่ดูล่ะ
เอฟซี
ทางหลังเจ้าน่ะ นี่ก่อน นี่ก่อน
ให้ลุงกรบ่ให้รางวัลนี่ ลุงไซเนาะ
เพิ่นเอิ้นว่าเฮ็ดก่อคานบ่เอื้อยนี่
ก่อแอวมัน
โอ้ ก่อแอวเนาะ
ก่อแอว เฮาก็จังได้เทตัวนี้ รัดไว้ให้มันแน่น
โอ้
ก่อรัดหลายตอนให้มันแน่นบ่เอื้อย
แม่น
ฝนตก เวลาฝนตกมาบ่พี่น้อง
ก่อขึ้นโลดก็ยังบ่แน่น
บ่ได้ห้องน้ำใกล้เฮือนบ่ ก็คือมันอยู่ในไฮ่นาเนาะพี่น้อง
เฮ็ดแต่เช้าๆ พุ้นบ่เอื้อย ตื่นมาก็เฮ็ดได้เลยเนาะ อายุมื้อนี้บรรยากาศดี
อากาศดีเนาะเอื้อยเนาะ คักอยู่มื้อนี้ สปีดเบิดมื้อเลยเอื้อย
ปล่อยเฮ็ดไป
พุ้นเนาะ คือสิแม่นรถตู้ซิดเนาะ พุ้นเนาะ ตู้ซิดตู้คำเนาะ น้องอ้อมไปจอดล้อ อู้ กำลังสิมาเนาะ
โอ้ย มาแล้วพี่น้อง
มาเช้าขนาดตู้ซิด
ตู้ซิดกับตู้คำ บ่าวคำใส่ผู้ทองเนาะ เพิ่นเอาน้องอ้อมไป แม่นนะ พาน้องอ้อมไปจอดยางล้อเนาะ ມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງ ໄປເບິ່ງ ສະຫວ່າງຊິພາພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງເນາະ. ສະບາຍດີບ່າວຄຳ ໄຊພູທອງ. ສະບາຍດີນ້ອງອ້ອມ. ມາແຕ່ຈອດລົດ ອັນຈອດລໍ້ໄກດີບໍ່?
ຈອດລໍ້ ແມ່ນເນາະ ກໍຂຶ້ນໄປທາງພຸ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ ສະບາຍ ບ່າວຄຳ ໄຊພູທອງ.
ມາແຕ່ດົນແລ້ວບໍ່ເຈົ້ານະ?
ກໍມາຮອດ ນ້ອງອ້ອມເນາະ.
ໂອເຄ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໂອ້ ສາມັກຄີຄືພະລັງອີ່ຫຼີເນາະ.
ເອົາລໍ້ໄປໄວ້ກ່ອນນີ້ລະ ດຽວມາເອົາລາງວັນຂອງ
ສະບາຍດີເດີຕູ້ສິດ
ເດີ. ສະບາຍດີ.
ໂອ້ ສະບາຍດີເຊັ່ນກັນ.
ຕູ້ຫວ່າງເນາະ.
ແມ່ນ.
ຫຼືວ່າສະຫວ່າງຫັ້ນແຫຼະ ຖືວ່າໄດ້
ແບບໃດກໍໄດ້ ຕູ້ສິດເອີຍ
ເນາະ. ເພິ່ນກໍມານຳສາວກຶ້ມເພິ່ນ.
ເຮົາກໍວ່າເຮົາມາເຊົ້າຢູ່ ຕູ້ສິດແຮ່ງມາເຊົ້າກວ່າເນາະ.
ມາອີ່ຫຼ້າມາພີ້ ມາເອົາລາງວັນໄວ້.
ຕູ້ສິດຊິມີລາງວັນຫຍັງເນາະ ໃຫ້ນ້ອງອ້ອມບັດນີ້.
ກະແມ່ເຖົ້າສອນເພິ່ນຝາກມາໃຫ້ຫຼານເພິ່ນເດີ ເດີເນາະ.
ນ້ອງອອນກິນເຂົ້າກັບຫຍັງເນາະມື້ນີ້? ຮະ?
ແຈ່ວແມງເມົາ.
ແຈ່ວແມງເມົາ. ໂອ້ ຂົ້ວແມງເມົາ. ຝົນຕົກເນາະ ແມງເມົາອອກ.
ບໍລິການຄົນອື່ນມານອນຫຼັບບໍ່ຮູ້ເມື່ອ ຮູ້ເມື່ອມາສຽງອຶ່ງຮ້ອງໂປດເປດ ລຸກໄປກາດ ຄົນເຕັມຢູ່.
ເຮັດວຽກເມື່ອຍບໍ່?
ຈັບເອົາເບິດຈ້ະວ່າ ອຶ່ງໂຕດຽວ.
ເຮັດວຽກເມື່ອຍນອນຈົນບໍ່ຮູ້ເມື່ອເນາະ.
ເມື່ອຍນຳເຮັດວຽກ.
ພຸ້ນນ້ອງອ້ອມ ພວມແຕ່ມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັບລໍ້ໂລດ. ເບິ່ງນ້ອງອ້ອມກ່ອນ ເພິ່ນໄປເອົາຫຍັງ. ຕູ້ສິດເພິ່ນເອົາຫຍັງເນາະມາໃຫ້ນ້ອງອ້ອມເນາະ. ໂອ້ ມີຫຍັງນ້ອງອ້ອມອະ?
ເຂົ້າກັບຮຳ.
ໂອ້ ເຂົ້າກັບຮຳພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ແມ່ຕູ້ສິດຝາກມາໃຫ້ເນາະ.
ໄດ້ໝວກພ້ອມ ໄດ້ກຸບພ້ອມ.
ອັນນີ້ສາຍເນາະ ສາຍໝວກ ບໍ່ມີຂາຍຢູ່ບ່ອນໃດເນາະ. ມາພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງຊາວລາວເນາະ.
ນ້ອງອ້ອມພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນໄດ້ທັງກຸບ ໄດ້ທັງຮຳທັງເຂົ້າເນາະ. ແມ່ຂອງຕູ້ສິດຝາກມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນັ້ນເບິ່ງເອື້ອຍຈອຍເພິ່ນຊ່ອຍນ້ອງອອນເນາະ.
ຝົນຕົກແຮງເນາະ ເອື້ອຍ ມື້ຄືນນີ້ເນາະ.
ทางบ้านใกล้เฮือนคຽງเพิ่นก็ได้ไถเนาะ ได้ไถสวนมันพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิปลูกมันก็เสียงรถ มันก็เสียงบุนบันบุนบันแน่เนาะ น้องอ้ำมาแต่ไสคือหน้าเมื่อยแท้น่ะบ่ เออ น้องอ้ำก็สบายดีล่ะ จะมาแต่ไส เอื้อยหาเจ้าอยู่ อยู่เทิง เบิ่งตาน่ะเซาเลย โอ้ เซาเลยตาเพิ่นพี่น้องเอ้ย จะไปหยอกมิมอีกเด้อ <laughs> เจ้าสิมาช่วยน้องอ่อนบ่ กินแล้วข้าวนะ
สบายดีคนสวย หากะตื่นบ่น้อง
เลย
กินข้าวแล้วบ่ เซาแล้วเจ็บหัวน่ะ
เจ็บอยู่ มื้อนี้มันเจ็บ มื้อนี้มันเจ็บ
มื้อนี้มันเจ็บอีก โอ้ย นี่เนาะ กินแล้วบ่ยานะ กินข้าวได้หากินยาเด้อ
ยาเบิดบ่นาง หรือว่าจั่งใด
ยัง
แต่ว่าเจ้ายังบ่ทันได้กินยาบ่ ไป
น้องอ้ำพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าเพิ่นเจ็บหัวอีกเนาะ เพิ่นเซาแล้วมื้อนั้นมาอีก เริ่มเจ็บอีกแล้ว น้องอ้ำนี่ก็เป็น มีโรคประจำตัวแต่น้อยเนาะพี่น้อง เด้น้องอ้ำ เอื้อยซื้อขนมมาฝากนะ กินไหม น้องอ้อมพี่น้องเอ้ย
เอาทรายมาใส่ปูนแม่ก็มันแล้ว บ่ได้บอกมันเสียงดัง
น้องอ้อมไปอยู่เอาทรายพี่น้อง โอ้ รายละเอียดคักเนาะน้องอ้อม ในเรื่องการก่อสร้างนี่
เพิ่นเป็นเบิดเนาะทุกคนเลย เพิ่นว่าเพิ่นส่วนเอาหน่อยหนึ่ง
น้องอ้อมเพิ่นคือสิละเอียดเบิดเนาะพี่น้อง เรื่องผสมปูนนี่ มาเบิ่งน้องอ้อมผสมปูนอีกเนาะพี่น้อง
ขึ้นกับอาการขยัน แล้วก็ความขยัน แล้วก็การแสวงหาแน่เนาะทุกคนเอ้ย ถ้าขี้คร้านนอนเว็นนี่มันหยังก็บ่เป็นดอกทุกคนเนาะ เป็นแต่ทฤษฎีเนาะ ส่วนใหญ่เนาะ หนักอยู่บ่อีหล่า หนักบ่ เว้านำเพิ่นก็บ่อยากเว้าทุกคน จักว่าเพิ่นฮ้าย เพิ่นฮ้ายมาดูเพิ่นบ่จักอันนี้เนาะ
ฮ้ายดอก ลาวยังเมื่อยผสมปูนเนาะ
น้องเนาะ เมื่อยเนาะ
เอาน้องอ้อม
เกิบอันนั้นคือมีอยู่ สาวกึมคือซื้อมาให้ คือบ่ใส่ คือบ่ใส่ซะเนาะ เนาะ ตีนเปื้อนบ่ได้หาเนาะทุกคนเด้ เกิบ ใผซื้อมาให้อันนี้นะ สาวกึมบ่เด้ เพิ่นซื้อมาให้ เจ้าก็ใส่เลย
มันปูนกัด
นะ แล้วเพิ่นจะซื้อมาให้ เพราะว่าปูนนี่มันสิกัดตีนเจ้าเด้ออีหล่า ปูนนี่ มันสิกัด
น้องอ้ำไปเอาน้อง เพิ่นเอาน้องได้มื้อนี้ น้องอ้ำ เพิ่นเจ็บหัวพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยบ่ได้ช่วยเวียกแม่เนาะ เพิ่นเอาน้อง เป็นคนเอาน้องมื้อนี้ ก็ น้องออนไปล้างมือก่อนไป จะกินขนมไปนะ ล้างมือก่อน อย่าดิ้นเด้อ ปูนเด้อ มันสิกัดมือ
คนมัน
ต้องล้างดีๆ มาล้าง
คนให้ก็เล่นก็เล่น
ป้าเธอออกมาได้ สบายดีเด้ออ้าย ลุงน้องอ้อมพี่น้องเอ้ย เพิ่นอองลูกอองเต้ามาเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปที่ว่าสว่างมาหาน้องอ้อมเนาะ ก็สว่างสิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี